Movie for You ขอเสนอ Monkey Man สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวของชายหนุ่มลึกลับที่ตามล้างแค้นกลุ่มคนที่สังหารแม่ของเขา รวมไปถึงพวกที่สร้างระบบที่กดขี่ข่มเหงคนจน และคนที่ไร้ทางสู้ เขาออกตระเวนไปทั่วเพื่อตามล่าคนเหล่านั้น จนทำให้มาเฟียทั้งแก๊งต่างพากันกลัวเขา บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยโคตรของโคตรมัน กับฉากต่อสู้ที่สมจริงและหนักหน่วง ซึ่งกำลังมาแรงที่สุดในอเมริกาณตอนนี้ ใครที่มาสายแบบดิบๆแล้วแล้วก็เรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เอาละหากพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่แม่ของเด็กชายครับ เล่าเรื่องของหนุมานให้เด็กน้อยฟังว่ามันได้รับอนุญาตให้กินอะไรในป่าได้ทุกอย่าง ยกเว้นมะม่วงลูกยักษ์ แต่หนุมานเนี่ยก็ไม่พอใจครับ หนุมานพยายามปีนขึ้นไปกิน แต่นั่นก็ไม่ใช่มะม่วง แต่ดันเป็นดวงอาทิตย์ครับ แล้วหนุมานก็เขมือบดวงอาทิตย์ทั้งดวง และเมื่อเหล่าเทวดารู้เรื่องนี้เข้า ก็รวมตัวกันลงโทษหนุมาน แล้วก็ริบพลังของหนุมานตัวน้อยไป หนังตัดกลับมาที่ลานต่อสู้แห่งหนึ่งที่ประเทศอินเดียครับ ซึ่งนักสู้ที่ใส่หน้ากากลิงกำลังสู้กับนักสู้อีกคน แล้วเจ้าของการแข่งขันที่ชื่อว่าไทเกอร์ครับก็ขึ้นไปบนเวที แล้วบอกว่าณสนามการต่อสู้แห่งนี้ สิ่งเดียวที่เรานับถือนั่นก็คือเงิน ซึ่งในนัดนั้นคนที่แพ้ก็คือชายที่ใส่หน้ากากลิงครับ เขาเดินออกจากเวทีท่ามกลางคนที่โห่ไล่เขา ชายหนุ่มก็มาล้างเลือดที่ห้องน้ำครับ ก่อนที่ไทเกอร์จะเดินเข้ามา แล้วก็จ่ายเงินเป็นค่าต่อสู้ให้กับเขา แต่ว่าชายหนุ่มเนี่ยก็ท้วง และก็บอกว่านั่นมันแค่ครึ่งเดียวเอง แต่ว่าไทเกอร์ก็ไม่ได้เงินให้เขาเพิ่มเติมครับ แล้วก็บอกว่าถ้าอยากได้มากกว่านี้ ก็ต้องเลือดออกให้มากกว่านี้อีก ก่อนที่เขาจะมาหาเด็กน้อยที่บาร์แห่งหนึ่งครับ ก่อนที่จะให้เงินกับเด็กน้อยไป เพื่อเป็นการแลกกับข้อมูลของควีนี่ ซึ่งเป็นเจ้าของห้องอาหารและซ่องระดับไฮโซประจำเมือง ซึ่งห้องอาหารแห่งนี้นะฮะจะมีผู้ที่มีอิทธิพลของประเทศมาสังสรรค์กันเป็นประจำ และเด็กน้อยก็เล่าถึงกิจวัตรประจำวันของเธอให้ชายหนุ่มฟัง ก่อนที่เด็กน้อยนะฮะจะเตือนเขาว่าคิดดีๆนะ ถ้าจะทำอะไรกับเธอ เพราะว่าเธอมันเขี้ยวลากดิน เช้าวันรุ่งขึ้นครับ ในขณะที่ควีนนี่กำลังกินกาแฟอยู่ริมถนน ก็มีคนจรจัดครับนั่งวีลแชร์มาขอเงินเธอ แต่เธอก็ไม่ได้ให้ครับ และทันใดนั้นเองมันก็ฉกกระเป๋าเงินของเธอไป แล้วก็รีบปั่นวีลแชร์เข้ามาในสลัมครับ แล้วคนในสลัมก็ต่างส่งต่อกระเป๋าไปเรื่อยๆ จนในที่สุดครับกระเป๋าก็มาถึงมือของชายหนุ่ม ซึ่งในนั้นมีนามบัตรอยู่ และเขาก็ได้ตามที่อยู่ของนามบัตรไป ซึ่งไปถึงห้องอาหารของควีนนี่ เขาบอกกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคารว่า ผมเจอกระเป๋าสตางค์ของควีนนี่ ก่อนที่ผู้รักษาความปลอดภัยจะพาเขาเข้ามาคุยกับเธอ แล้วชายหนุ่มก็โกหกควีนนี่ว่าเขานั้นได้เห็นคนขโมยกระเป๋าสตางค์ของเธอ และเขาก็ทนไม่ได้ เขาเลยไปสู้กับมันจนได้กระเป๋ามาและชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยถึงกับต้องบาดเจ็บจากการต่อสู้ จนต้องพันมือด้วยผ้าพันแผล โดยชายหนุ่มเนี่ยแกล้งพันมือให้เหมือนกับผ่านการต่อสู้มาควีนี่จะเอาเงินให้กับเขาเพื่อเป็นค่าตอบแทน แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ต้องการเงิน สิ่งที่เขาต้องการก็คืองาน เขาคะยั้นคะยอจนเธอรับเข้าทำงาน และก่อนที่เธอจะจากไปควีนี่ได้ให้เงื่อนไขกับชายหนุ่มว่า ถ้าเขาปากโป้งหรือไปพูดอะไรกับคนอื่น เกี่ยวกับเรื่องงานที่ทำรับรองว่าชีวิตของเขาจบไม่สวยอย่างแน่นอน โดยงานที่ชายหนุ่มได้นะฮะก็คือเป็นงานที่ทำความสะอาดในโรงครัวของควีนี่แล้วก็ได้เจอกับอัลฟอนโซที่ทำหน้าที่ดูแลแขก วี ไอ พี ในอาคารครับ และอัลฟอนโซนะฮะก็ถามชายหนุ่มว่าชื่ออะไร ชายหนุ่มเลยตัดรำคาญโดยการบอกเขาว่าชื่อบ๊อบบี้ ซึ่งเป็นชื่อที่เขาเอามาจากยี่ห้อของน้ำยาล้างห้องน้ำครับ และหลังจากเลิกงานวันนั้นเนี่ยเขาก็ลงไปหาร้านขายอาวุธใต้ดิน แล้วพ่อค้าเนี่ยก็แนะนำปืนให้กับเขา จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะเอาปืนลูกโม่จุดสามแปด และเขาก็เข้าไปทำงานทำความสะอาดเหมือนเดิมครับจากนั้นฮะเขาก็ได้พบว่าควีนนี่เนี่ยเป็นนายหน้าค้าบริการให้กับแขกที่มาเที่ยว โดยเธอเนี่ยเป็นคนบังคับเด็กสาวมาค้าบริการทางเพศ และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังรู้ดีว่าควีนนี่เนี่ยค้ายาอีกด้วยครับ โดยควีนนี่เนี่ยให้อันฟอนโซไปดูแลแขก วี ไอ พี แล้วบ๊อบบี้ก็เดินไปหาอันฟอนโซแล้วบอกว่าเขาอยากดูแลแขก วี ไอ พี ด้วย แต่อันฟอนโซเขาบอกว่าไม่มีทาง แต่ว่าชายหนุ่มเนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับเขาว่าถ้าอยากจะได้เงินก็ให้มาที่เวทีมวย แล้วให้ลงพนันข้างของข่านครับ และเขาจะได้เงินอย่างมหาศาล แล้วอัลฟอนโซเนี่ยก็ถามว่านายรู้ได้ไง บ๊อบบี้ก็บอกว่าฉันจะเป็นคนสู้กับมันเอง ฉันถูกจ้างให้ล้มมวย และอัลฟอนโซก็ถามว่าที่นายทำอย่างนี้เนี่ยนายต้องการอะไร บ๊อบบี้ก็บอกว่าเขาต้องการที่จะถูกเลื่อนขั้นแค่นั้นเองครับ แล้วในคืนนั้นเนี่ยบ๊อบบี้ก็ได้ขึ้นชกอีกครั้งครับ แล้วก็เป็นอย่างที่บ๊อบบี้บอกอัลฟอนโซเอาไว้ เขาล้มมวยเหมือนทุกครั้งครับ และอัลฟอนโซก็ได้เงินที่ลงพนันไป แล้วบ๊อบบี้ก็ได้เลื่อนขั้นเป็นพนักงานเสิร์ฟในห้องอาหารของโรงแรมครับ โดยการผลักดันของอัลฟอนโซ และเขาก็แนะนำให้รู้จักกับผู้มีอิทธิพลในเมือง ซึ่งชอบมากินอาหารที่ห้องอาหารแห่งนี้นะฮะ แล้วระหว่างที่เสิร์ฟอาหาร เขาก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่แม่ของเขาโดนผู้มีอิทธิพลรังแกครับ จนทำงานต่อไม่ไหว จนออกมาสูดอากาศข้างนอก แล้วได้มาคุยกับเด็ก drink ที่คอยบริการแขกครับผม และเด็ก drink ก็บอกว่านายต้องทนให้ได้ แม้ว่าลูกค้าจะเหยียดหยามนายแค่ไหน โดยกิจวัตรประจำวันของบ๊อบบี้นั่นก็คือเช้าไปทำงาน แล้วตอนค่ำก็กลับมาเป็นนักสู้ให้เขาต่อยนะฮะ เพื่อที่จะได้เงินค่าล้มมวย โดยที่บ๊อบบี้เนี่ยมีเป้าหมายในการล้างแค้นผู้มีอิทธิพลของเมืองที่ไล่ที่ทำกินของแม่ครับ แล้วก็ฆ่าเธอ โดยวันหนึ่งนะฮะ เขาได้แอบลักลอบนำปืนที่ซื้อมาเข้าไปในที่ทำงาน แล้วก็ออกมาเจอกับอัลฟอนโซ ซึ่งครั้งนี้อัลฟอนโซได้พาเขาไปที่ผับของโรงแรมครับ ซึ่งเขาต้องทำหน้าที่เป็นบริกร แต่ว่าเขาไม่ได้เสิร์ฟเพียงแค่เครื่องดื่มเท่านั้น เขายังเสิร์ฟโคเคนให้กับผู้ที่มาสนุกกันในผับอีกด้วย และเขาก็ยังได้เห็นเป้าหมายของเขานั่นก็คือราน่าซึ่งเป็นหัวหน้าตำรวจที่มีส่วนทุจริตและก็ขับไล่แม่ของเขาออกจากที่ดินทำกินของตัวเอง และนาร่านี่เองครับที่ได้ฆ่าแม่ของเขา บ๊อบบี้เห็นนาร่ากำลังนัวๆกับสาวครับ ก็เคล้าไปด้วยยาเสพติดอย่างสนุกสนาน และบ๊อบบี้ฮะก็ได้จังหวะที่เขารอมาทั้งชีวิต เขาได้รอให้นาร่าไปเข้าห้องน้ำครับ แล้วตามเข้าไป ก่อนที่เขาจะล็อกประตูและเอาปืนจ่อเข้าไปที่หัวของมัน แล้วนาร่าก็ถามว่าแกคือใคร และทำอย่างนี้ทำไม บ๊อบบี้ก็ได้บอกว่านี่คือพรจากแม่ของฉัน ก่อนจะเตรียมลั่นไกใส่หัวของนารา แต่ทันใดนั้นเองครับก็มีผู้ใช้ห้องน้ำคนอื่นเปิดประตูเข้ามาทำให้เขาเสียจังหวะครับขณะที่นาราได้เอาขวดบนอ่างล้างมือเนี่ยฟาดไปที่หัวของเขาบ๊อบบี้พยายามสู้กับนาราครับและลูกน้องของมันก็ทำปืนลั่นออกไปทำให้ทุกคนในผับเนี่ยหนีออกกันจ้าละหวั่นเลยทีเดียว และในที่สุดครับนาราก็ล็อกคอบ๊อบบี้แล้วชกเขาได้ แต่เขาก็หนีออกมาครับก่อนที่จะไปชิงปืนกลับมาจากลูกน้องของนาราแล้วก็ได้เอาสายรัดนะฮะชักโครกรัดคอลูกน้องของนาราจนตาย แต่ว่านารานะครับก็จับบ๊อบบี้แล้วก็ต่อยนะฮะแล้วก็จับหัวฟาดลงไปกับอ่างล้างมือจนอ่างแตก แล้วนาราก็ได้ชักมีดพกออกมาแล้วแทงเข้าไปที่ขาของบ๊อบบี้ครับก่อนที่จะไปรัดคอเขา แต่บ๊อบบี้เนี่ยก็ได้ดึงมีดออกจากขาของตัวเองแล้วก็แทงเข้าไปที่นารา แล้วก็เอาเศษอ่างล้างหน้าครับฟาดไปที่ตู้ปลาให้น้ำมันทะลักออกมา ก่อนที่เขาจะปีนหนีออกไปทางหลังตู้ปลาครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยบ๊อบบี้ถูกไล่จากทุกสารทิศเลยครับ เขาใช้ทักษะการต่อยตีที่ได้จากสนามมวย เอาตัวรอดมาจากอาคารได้ครับ ก่อนที่เขาจะลงไปที่ลานจอดรถครับ แล้วก็ดึงเสื้อมาพันแผลที่ขาของตัวเองที่ถูกแทง และลูกน้องของทั้งอาคารนะฮะ และลูกน้องของนาราเองก็ได้บุกเข้าไปยังลานจอดรถที่เขาซ่อนตัวอยู่ จากนั้นครับเขาก็ได้ขี่รถตุ๊กๆหนีออกไปจากสถานที่เกิดเหตุ แล้วระหว่างที่เขาจะออกรถนะฮะอันฟอนโซก็บอกว่าบ๊อบบี้พาฉันไปด้วย และบ๊อบบี้ก็ได้ขับรถตุ๊กๆหนีออกไปพร้อมกับอันฟอนโซครับ แล้วก็มีรถตำรวจไล่ตามไล่ยิงทั้งคู่ แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาขนาบข้างครับเพื่อที่จะจับตัวบ๊อบบี้ แต่เขาก็หยุดให้รถมอเตอร์ไซค์เสียหลักก่อนที่จะขับหนีมาอีกทางครับ จนกระทั่งรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์ตามพวกเขามาอีกด้วยครับ แต่เขาก็ขับไปได้ครับ สักพักนะฮะโดนเด็กหญิงวิ่งมาตัดหน้ารถทำให้บ๊อบบี้เนี่ยต้องหยุดรถก่อน ก่อนที่รถตำรวจเนี่ยจะพุ่งเข้ามาชนเขาอย่างจังเลยครับ แล้วบ๊อบบี้ก็ฟื้นขึ้นมาในสภาพที่อยู่ในรถตำรวจครับ ที่มือของเขาถูกคล้องกุญแจมือเอาไว้ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ครับบ๊อบบี้ชกกับเหล่าตำรวจในรถครับ แล้วก็ใช้ปืนของตำรวจคนหนึ่งเนี่ยยิงตำรวจคนอื่น จนตำรวจที่อยู่หลังรถเนี่ยฮะตายหมด จนกระทั่งบ๊อบบี้นะฮะพังประตูรถแล้วก็กระโดดไปเกาะที่หน้ารถกระบะครับ ก่อนที่จะตกมาบนถนน แล้วเขาก็วิ่งหนีจากบนถนนเนี่ยขึ้นไปบนซ่องสลัมแห่งหนึ่ง แล้วก็คนที่คุมซ่องนะฮะก็เดินถือขวานออกมาแล้วก็บอกว่านี่แกพาตำรวจมาที่รังของฉันงั้นเหรอแกกล้าดียังไงบ๊อบบี้นะฮะพยายามบอกให้มันใจเย็นครับ แต่มันก็ไม่ฟังครับ พยายามจะใช้ขวานฟาดมาที่เขาบ๊อบบี้ได้แต่หลบหลีกไปเรื่อยๆครับ และเขาก็ได้จังหวะกัดไปที่จมูกของเจ้าของซ่องครับ จนจมูกของมันหลุดออกมา ก่อนที่บ๊อบบี้จะใช้โซ่จากกุญแจมือครับรัดไปที่คอของเจ้าของซ่อง แต่ทันใดนั้นเองครับตำรวจก็ได้มาช่วยมันทันครับผมนะทำให้เขาต้องหนีจากการไล่ล่าอีกครั้ง ตำรวจพยายามยิงขึ้นไปครับบนหลังคาที่บ๊อบบี้ใช้วิ่งไปเรื่อยๆ เพื่อหนีการจับกุม แต่เขาก็ไม่สามารถหนีได้ครับ เนื่องจากมีเฮลิคอปเตอร์ขับตามมา และ sniper บนเฮลิคอปเตอร์นะฮะก็ได้ยิงเขาร่วงลงมาจากหลังคา ตกลงไปยังแม่น้ำครับ และเขาก็นึกถึงเรื่องราวตอนเด็กๆฮะที่บ๊อบบี้กับแม่เนี่ยเล่นกันที่ริมแม่น้ำก่อนที่แม่เขาจะตายด้วยฝีมือราน่า บ๊อบบี้ฟื้นขึ้นมาครับพบว่ามีชาวบ้านพยายามจะช่วยเขาโดยการเอากระสุนออกจากตัวในขณะที่ทุกคนกำลังสวดมนต์ภาวนาให้เขามีชีวิตรอดก่อนที่จะสลบไปอีกครั้งเนี่ยแล้วก็ฟื้นขึ้นมาในวัดแขกครับแล้วก็มีผู้ดูแลวัดที่ชื่อว่าอัลฟามาคุยกับเขาอัลฟาเนี่ยบอกว่านายเจ็บขนาดนี้น่าจะตายไปแล้วแต่ทวยเทพอาจจะมีเหตุผลที่ให้นายอยู่เพื่ออะไรบางอย่างและอัลฟาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีตำรวจกำลังไล่นายอยู่ทั่วเมืองเลยยกเว้นที่วัดแห่งนี้ที่พวกตำรวจไม่เข้ามายุ่งเพราะว่าเรานั้นกระจอกเกินไปสำหรับพวกมันแล้วก็ขอให้นายพักผ่อนให้หายดีก่อนแล้วก็ค่อยออกไป อัลฟอนโซนะฮะนั่งดูทีวีแล้วก็พบข่าวการพยายามลอบสังหารราน่าของบ๊อบบี้ครับดังกระฉ่อนไปทั่วเมืองขณะที่บ๊อบบี้นั่งอยู่ที่วัดแขกเพราะว่านอนไม่หลับครับอัลฟาก็เดินมาถามว่ามีเสียงในหัวเหรอบ๊อบบี้ก็บอกว่ามีอยู่เสียงเดียวนั่นแหละคือเสียงกรีดร้องก่อนที่อัลฟานะฮะจะให้บ๊อบบี้เดินตามเขาไปอัลฟาบอกเขาว่าเขาเคยเป็นคนสิ้นหวังเหมือนกับบ๊อบบี้เหมือนกันแต่เขาแนะนำว่าถ้าอยากจะก้าวผ่านมันไปได้ก็ต้องมีการทำลายก่อนครับเหมือนพระศิวะแล้วอัลฟานะก็บดยาแล้วก็เป่าใส่หน้าบ๊อบบี้แล้วบ๊อบบี้ก็ต้องนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตอีกครั้งครับในเหตุการณ์นั้นครับเป็นเหตุการณ์ที่ราน่านะฮะพาคนมาเผาหมู่บ้านของเขาเพื่อไล่ที่รวมถึงยิงคนในหมู่บ้านครับแล้วแม่ของบ๊อบบี้ก็พาเขาหนีมาที่บ้านแล้วบอกให้เขาไปแอบข้างบนครับแล้วราน่าก็เปิดประตูเข้ามายังบ้านของบ๊อบบี้ราน่าพยายามลูบไล้ตัวของแม่บ๊อบบี้ครับแต่แม่บ๊อบบี้เนี่ยก็ได้เอามีดที่แอบเอาไว้ฟันไปที่ราน่าครับแล้วมันก็ได้ถอดเข็มขัดออกมาฟาดไปที่แม่ของบ๊อบบี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับจนร่างของแม่บ๊อบบี้เนี่ยชุ่มไปด้วยเลือดแล้วมันก็ได้บีบคอแม่ของเขาจนถึงแก่ความตายและนั่นก็คือเสียงเดียวที่อยู่ในหัวของบ๊อบบี้มาโดยตลอดนั่นคือเสียงกรีดร้องของแม่ก่อนขาดใจตายซึ่งบ๊อบบี้ก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านช่องโหว่บนพื้นที่ด้านบนนะครับเขาจำรูปร่างของราน่าได้ทุกอย่างเลยครับแล้วก็คิดว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาในการแก้แค้นให้แม่ก่อนที่ราน่าครับจะราดน้ำมันลงบนตัวแม่ของเขาแล้วก็จุดไฟเผาครับโอ้โหโหดร้ายมากแล้วบ๊อบบี้นะฮะที่เอามือไปช่วยแม่ที่ติดไฟอยู่ทำให้มือของเขาเป็นรอยไหม้ด้วยครับและอัลฟาก็ได้จับมือของบ๊อบบี้แล้วบอกว่านี่คือมือของนักสู้แล้วคุณต้องสู้เพื่อเราทุกคน แล้วบ๊อบบี้นะฮะก็ได้มาซ้อมต่อยมวยในวัดครับแล้วก็ฝึกซ้อมร่างกายพร้อมกับการให้กำลังใจของชาวบ้านทุกคนเพราะว่าเขาเป็นความหวังเดียวในการต่อสู้กับความอยุติธรรมและเมื่อซ้อมจนเต็มที่แล้วครับอัลฟาก็บอกว่านายพร้อมแล้วล่ะก่อนที่บ๊อบบี้นะฮะจะพบว่ามีคนของวัดเนี่ยถูกทำร้ายเพราะไม่จ่ายค่าคุ้มครองแล้วบ๊อบบี้ก็ตัดสินใจพังกล่องบริจาคของวัดแล้วก็หยิบเงินออกมาเพื่อเอาไปปฏิบัติภารกิจครับและเขาก็ได้เอาเงินนะฮะไปให้เด็กน้อยคนหนึ่งให้ลงพนันในการต่อยมวยข้างเขาครับเพราะว่าเขาจะขึ้นชกและในครั้งนี้เนี่ยเขาตั้งใจที่จะไม่ล้มมวยโดยไทเกอร์นะฮะได้แนะนำผู้เข้าชกทั้งสองคนโดยคู่ชกของบ๊อบบี้นั่นก็คือยอดนักสู้ไร้เทียมทานที่ชื่อว่าคิงคอบราส่วนบ๊อบบี้นะฮะใช้ชื่อบนเวทีว่าคองทั้งสนามมีแต่คนตะโกนเชียร์คิงคอบราครับและเมื่อเสียงระฆังดังขึ้นครับบ๊อบบี้ที่ใส่หน้ากากลิงก็ถีบไปที่หน้าของคิงคอบราจนเขาสลบเลยครับแล้วก็ต้องถูกนำตัวออกจากการแข่งขันไปเลยแล้วไทเกอร์นะฮะก็ได้แนะนำคู่ต่อสู้คนถัดไปของคองนั่นก็คือนักสู้ตัวใหญ่ยักษ์ที่ชื่อเจ้าหมีบาลู และบ๊อบบี้ก็ใช้ความพลิ้วในการที่เขาตัวเล็กกว่ามันเนี่ยฮะค่อยๆต่อยแล้วก็หลบหลีกไปได้เรื่อยๆ จนเจ้าหมีบาลูเนี่ยได้เอาไม้เบสบอลพันลวดหนามครับมาไล่ฟาดบ๊อบบี้แต่บ๊อบบี้ก็ได้เอาตัวรอดมาได้ครับแล้วก็กระโดดถีบไปที่เจ้าหมีบาลูจนมันล้มและหมดสติลง และทุกคนที่มารอดูการต่อสู้ต่างก็ตะโกนชื่อของบ๊อบบี้ครับโดยเรียกเขาว่า Monkey Man ลั่นสนามมวยเลยทีเดียว และเด็กน้อยก็ได้ไปรับเงินพนันที่บ๊อบบี้ฝากเขาแทงครับซึ่งเป็นเงินจำนวนมาก และบ๊อบบี้ก็เอาเงินไปให้วัดแขกที่ดูแลเขาตอนที่เขาบาดเจ็บ ซึ่งในเมืองขณะนี้เนี่ยได้มีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เพราะว่ามีการเลือกตั้งใหม่ครับซึ่งบาบาซักคีชนะการเลือกตั้ง ซึ่งบาบาคนนี้นะฮะเป็นหัวหน้าของราน่าอีกทีหนึ่งที่สั่งให้เขาทำสิ่งผิดกฎหมาย โดยบาบ้าครับได้มาทานอาหารที่ห้องอาหารของควีนี่ครับโดยบ๊อบบี้ได้บุกเข้าไปในโรงแรมอย่างโต้งๆ โดยเขาซัดรปภที่เฝ้าประตูอยู่ครับก่อนที่จะปีนกำแพงเข้าไปในอาคาร และนอกจากบ๊อบบี้แล้วก็ยังมีคนจากวัดแขกมาช่วยเขาสู้ด้วยบ๊อบบี้บุกเข้าไปยังห้องครัวครับแล้วก็จัดการกับพวกพนักงาน และเขาก็ได้เอาถังแก๊สวางบนเตาไฟครับแล้วก็จุดไฟทิ้งเอาไว้เพื่อรอให้มันระเบิด ก่อนที่จะหยิบมีดทำครัวขึ้นไปชั้นบน เขาได้ใช้มีดจัดการกับพนักงานรักษาความปลอดภัยในลิฟต์และก็เอามีดเสียบเข้าไปที่คอมันก่อนจะใช้ปากกัดมีดเพื่อดันให้มันทะลุคอครับ ซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ยคนที่มีอิทธิพลในเมืองต่างก็รวมตัวกันที่ห้องอาหารครับเพื่อแสดงความยินดีกับบาบ้า แล้วในทันใดนั้นเอง ระเบิดก็ได้ระเบิดขึ้นมาในห้องครัวครับบ๊อบบี้โผล่ออกมาจากลิฟต์ครับแล้วก็เอาพลุยิงไปที่ราน่าแต่ก็ไม่โดนครับบ๊อบบี้ได้ไล่ต่อสู้กับพวกองครักษ์ของราน่าฮะและในขณะที่ต่อสู้อยู่เนี่ยราน่าก็ได้ลงลิฟต์ไปแล้วครับบ๊อบบี้ได้หยิบมีดของพนักงานคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ไล่ฟันไปทั่ว แต่ไม่ทันที่เขาจะตามราน่าลงไปครับก็พบว่ามีพนักงานรักษาความปลอดภัยโผล่ขึ้นมาจากลิฟต์เต็มไปหมด และทันใดนั้นเองครับเหล่าคนที่มาจากวัดแขกพร้อมกับอาวุธครบมือก็มาช่วยเขาสู้ครับและชาวบ้านนะฮะจากวัดแขกก็ใช้เคียวฟันไปที่ลูกน้องของราน่าส่วนบ๊อบบี้ฮะก็ใช้วิชาหมัดมวยขึ้นไปสู้กับพวกมันบนบ่าจนลงมาสู้ด้านล่างครับผมนะฮะก่อนที่ชาวบ้านจากวัดเนี่ยจะบอกให้บ๊อบบี้เนี่ยตามราน่าลงไปครับแต่ไม่ทันที่เขาจะได้ลงไปควีนี่ก็ได้เอาปืนมาไล่ยิงพวกของเขาแล้วก็เด็กดิ้งที่บ๊อบบี้เคยคุยด้วยก็ได้เอาถาดเหล็กมาฟาดหลังของควีนี่จนเธอสลบลงครับบ๊อบบี้ได้เดินไปเอาถาดออกจากมือของเธอแล้วก็สับไปที่นิ้วของควีนี่จนหลุดออกมาครับและชาวบ้านจากวัดก็จัดการกับพวกลูกกระจอกได้ทั้งหมดบ๊อบบี้นะฮะได้เข้าลิฟต์ไปแล้วแล้วก็กดไปยังชั้น วี ไอ พี เพื่อที่จะตามเป้าหมายหลักของเขานั่นก็คือราน่าแต่เมื่อเปิดประตูลิฟต์ไปนะฮะเขากลับไม่พบใครและทันใดนั้นเองเขาก็โดนฟาดจากด้านหลังซึ่งคนที่ฟาดก็คือราน่านั่นเองก่อนที่ราน่าจะสั่งให้เขาลุกขึ้นมาราน่าถามบ๊อบบี้ว่าแม่แกส่งแกมาให้เจ็บตัวอีกแล้วงั้นเหรอก่อนที่ราน่าจะพุ่งเข้ามาต่อยบ๊อบบี้ครับแต่ว่าเขาก็หลบหมัดได้ทั้งหมดและบ๊อบบี้เขาได้ต่อยเขากลับครับแต่ราน่าเนี่ยได้ดันบ๊อบบี้ให้ไปทะลุกับกระจกแล้วก็บอกว่าให้เขาลุกขึ้นมาราน่าได้บอกเขาว่าแกมองอะไรวะไอ้ลูกกะรีแล้วทีนี้ถึงคราวของบ๊อบบี้มั่งครับบ๊อบบี้ไล่ต่อยแล้วก็ไล่เตะมันจนมันสู้ไม่ได้ครับก่อนที่เขาจะหยิบรองเท้าส้นสูงของผู้หญิงมาแล้วฟาดไปที่หน้าของราน่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับราน่าได้พยายามคลานหนีเขาครับบ๊อบบี้ก็เลยดึงหัวของมันขึ้นมาแล้วก็ฟาดไปเต็มแรงอีกทีนึงซึ่งขณะที่เขาซ้อมราน่าอยู่เนี่ยเขาก็นึกถึงเหตุการณ์ที่แม่ของเขาโดนทำร้ายแล้วก็โดนเผาทั้งเป็นในบ้านของตัวเอง ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้นครับบ๊อบบี้ไล่ชกไปที่หน้าของราน่าเรื่อยๆครับจนหน้าของเขาแหลกไม่มีชิ้นดี และเขาก็ได้เอานิ้วของควินนี่ที่สับมานะฮะสแกนลายนิ้วมือลิฟต์ครับเพื่อขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นบนสุด ซึ่งเป็นที่อยู่ของบาบ้าครับหัวหน้าของราน่านั่นเองบาบ้ากำลังนั่งอยู่ริมสระน้ำครับแล้วก็แกว่งเท้าอย่างสบายใจ ซึ่งในมือของบ๊อบบี้นั้นเขาก็หยิบมีดติดตัวมาด้วย แล้วบาบ้าก็ถามบ๊อบบี้ว่าทำไมเราไม่หยุดความรุนแรงนี้ล่ะ แล้วบ๊อบบี้ก็ได้ถามกลับว่า นายรู้จักชื่อแม่ของฉันไหม รู้จักชื่อของคนพวกนั้นบ้างหรือเปล่า บาบ้าก็บอกว่าความโกรธจะทำให้จิตใจไม่สงบนะ และเขาก็บอกว่ารถม้ามารับฉันแล้ว แล้วก็มีเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นมาจากด้านบนครับ และทันใดนั้นเองบาบ้าก็ดึงเหล็กแหลมที่ซ่อนอยู่ในรองเท้าฮะ แทงเข้าไปที่ท้องของบ๊อบบี้ ก่อนที่จะแทงเข้าไปที่หน้าครับ แต่บ๊อบบี้เอามือมารับไว้ได้ทัน และบ๊อบบี้ก็ได้หักมือของเขาครับ ก่อนที่จะเอาเหล็กอันนั้นเนี่ยแทงไปที่อกของบาบ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนบาบ้ากระอักเลือดออกมา แล้วก็บอกว่าให้อภัยฉันด้วย ฉันจะให้แกทุกอย่างเท่าที่แกต้องการ แต่บ๊อบบี้นะฮะได้บอกว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นแหละที่จะอภัยให้แกได้ ก่อนที่เขาจะเอาเหล็กแหลมนั้นนะฮะเสียบเข้าไปที่หน้าของบาบ้าจนถึงแก่ความตาย และหลังจากเสร็จภารกิจแล้วนะครับบ๊อบบี้ก็ได้นึกถึงวัยเด็กที่เขามีความสุขเมื่อได้อยู่กับแม่อีกครั้ง แล้วการล้างแค้นก็ได้สำเร็จลง แล้วหนังก็จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Monkey Man เรื่องราวของชายผู้ตามล้างแค้นให้กับแม่ครับที่ถูกฆาตกรรมไปเมื่อหลายปีก่อน เราได้เห็นฉากต่อสู้อันสมจริงนะฮะแล้วก็ดิบเถื่อนมาก หากใครที่อยากดูเรื่องนี้เต็มๆแล้วแล้วก็แนะนำเลยครับหนังเรื่องนี้สำหรับวันนี้ทางทีมงานของเรา Movie for You ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สปอยหนังดี ซีรีส์คุณภาพต้อง Movie for You